คำง่ายๆที่คนไทยออกเสียงไม่เหมือนฝรั่ง EP 13 o'clock เปลี่ยนจาก o เป็นเอสั้นๆ เอแล้วก็ clock เราจะเน้นคำว่า clock o'clock เช่น one o'clock, two o'clock karaoke karaoke เน้นคำว่า o นะครับ karaoke karaoke ร้อง singer sing ถูกแล้วนะครับ แต่เปลี่ยนเสียงกอไก่เป็นงองู singer เน้นพยางค์แรก singer time ตัวนี้ยืดเสียงออกมาเป็นพยางค์ครึ่งดีกว่านะครับว่า time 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 เช่นกี่โมงแล้ว What time is it? What time is it? style ตัวนี้ก็เป็นพยางค์ครึ่งนะครับ style คำว่า al มี al ตัวหลังนะครับ เอาปลายลิ้นแตะเพดาน al al แบบนี้นะครับ style style.